ถ้าคุณยังหายใจอยู่ คุณยังชนะได้ ชีวิตคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความท้าทาย ทุกคนต้องเผชิญกับช่วงเวลาที่รู้สึกเหนื่อยล้า หมดกำลังใจ หรือแม้กระทั่งรู้สึกอยากยอมแพ้ แต่หนึ่งในความจริงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิตคือ ตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่ ยังมีโอกาสที่จะชนะและเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณได้ การหายใจไม่ใช่แค่การดำรงชีวิต แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความต่อเนื่อง และโอกาสครั้งใหม่ที่รอคุณอยู่เสมอ ในบทนำนี้เราจะพาคุณสำรวจคุณค่าของการยังหายใจอยู่ และทำไมมันถึงเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะที่แท้จริง นอกจากนี้เรายังจะวิเคราะห์บทบาทของจิตวิทยาแรงจูงใจ ในการช่วยให้คุณมีกำลังใจลุกขึ้นใหม่ได้ทุกครั้งที่ล้มเหลว พร้อมแนวทางที่จะช่วยคุณค้นพบศักยภาพ และเดินหน้าสู่ความสำเร็จอย่างมั่นคง ความหมายของยังหายใจอยู่ในเชิงจิตใจ การยังหายใจคือการยังมีชีวิต ยังมีความหวัง และยังมีโอกาส ความสำคัญของความตระหนักรู้ในปัจจุบัน ที่ทำให้เรารู้สึกมีพลังและโฟกัสกับเป้าหมาย ตัวอย่างจริง คนที่ผ่านความยากลำบากรุนแรง แต่ยังคงยืนหยัด เช่นผู้รอดชีวิตจากอุบัติเหตุหนัก หรือโรคร้าย พลังใจและจิตวิทยาแรงจูงใจที่ซ่อนอยู่ในคำว่า ยังหายใจอยู่ แรงจูงใจเชิงบวกและการสร้างความหวัง ทฤษฎี Self-Determination Theory การที่เรามีความรู้สึกควบคุมและความหมายในชีวิต เป็นกุญแจสำคัญในการพัฒนาศักยภาพ ยกตัวอย่างจากนักกีฬาที่ล้มเหลวหลายครั้งแต่ไม่ยอมแพ้ เพราะเชื่อในการยังหายใจอยู่ คือโอกาสครั้งใหม่ การพัฒนาตัวเองก้าวต่อไปในวันที่หนักหน่วง ตัวอย่างจริงของคนที่ไม่ยอมแพ้และใช้ชีวิตอย่างมีความหวัง นิกวูจิก ชายผู้ไม่มีแขนขา แต่กลายเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจระดับโลก มาลาลายูซาไซ ผู้หญิงที่ยังหายใจแม้ผ่านอันตราย และลุกขึ้นสู้เพื่อการศึกษา สตีเวน ฮอว์กิง นักวิทยาศาสตร์ที่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า แม้เผชิญโรคที่ท้าทาย วิธีการพัฒนาพร้อมยกตัวอย่างและคำอธิบาย 1. ฝึกการตระหนักรู้ Mindfulness Practice เทคนิคการฝึกหายใจลึกๆ และอยู่กับปัจจุบัน อธิบายง่ายๆ หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ ทำซ้ำ 5-10 นาที ตัวอย่าง เมื่อนึกถึงปัญหา ให้หยุดและหายใจลึกๆ เพื่อสร้างความสงบและโฟกัสใหม่ 2. ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ที่จับต้องได้ Micro Goals การแบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นก้าวเล็กๆ เพื่อสร้างความมั่นใจและความสำเร็จต่อเนื่อง ตัวอย่าง หากต้องการเปลี่ยนงาน ให้ตั้งวันละหนึ่งงานเล็กๆ เช่น เขียนเรซูเม่ หรือฝึกทักษะใหม่ 3. ฝึกพูดกับตัวเองในเชิงบวก Positive Affirmation การสร้างนิสัยพูดให้กำลังใจตัวเอง เช่น ฉันยังหายใจอยู่ ฉันยังมีพลังที่จะเปลี่ยนแปลง ตัวอย่างเช่น ใช้กระจกมองตนเอง และพูดให้กำลังใจทุกเช้า 4. สร้างระบบสนับสนุนทางสังคม Support System หาเพื่อน โค้ช หรือกลุ่มที่เข้าใจและสนับสนุนเรา ตัวอย่างเช่น เข้าร่วมกลุ่มพัฒนาตนเอง หรือชมรมกีฬาเพื่อได้รับกำลังใจและแรงผลักดัน กิจกรรมที่นำไปใช้ได้จริง 1. กิจกรรม ฝึกหายใจเพื่อสงบจิตใจ ทุกเช้าเย็น ฝึกหายใจลึก 5 นาที กิจกรรม เขียนบันทึกความสำเร็จรายวัน จดอย่างน้อย 3 เรื่องที่ทำสำเร็จในแต่ละวัน กิจกรรม ตั้งเป้าหมายรายสัปดาห์ แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็น 3 เป้าหมายเล็กในแต่ละสัปดาห์ กิจกรรม เขียนคำพูดให้กำลังใจตัวเอง จดคำพูดบวกและท่องทุกวัน กิจกรรม แบ่งปันแรงบันดาลใจ หาเวลาพูดคุยกับเพื่อน หรือกลุ่มที่สนับสนุน ถ้าคุณยังหายใจอยู่ คุณยังมีโอกาสชนะ ในทุกช่วงเวลาที่คุณรู้สึกท้อแท้ สิ้นหวัง หรืออยากยอมแพ้ โปรดจำไว้เสมอว่า การหายใจคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต มันหมายถึงคุณยังมีชีวิตอยู่ ยังมีโอกาสที่จะลุกขึ้นใหม่ ยังมีโอกาสที่จะเรียนรู้ พัฒนา และสร้างสิ่งใหม่ ๆ ที่ดีกว่า การยังหายใจไม่ได้หมายแค่การมีชีวิตอยู่ แต่มันคือการได้โอกาสใหม่ทุกครั้งที่ลืมตาขึ้นมา คุณสามารถเลือกใช้พลังใจ และเครื่องมือทางจิตวิทยาแรงจูงใจ เปลี่ยนทุกลมหายใจ เป็นแรงผลักดันในการก้าวเดินต่อไป อย่าลืมว่าชัยชนะที่แท้จริง ไม่ได้วัดด้วยผลลัพธ์สุดท้ายเสมอไป แต่วัดด้วยความตั้งใจ ความพยายาม และการไม่ยอมแพ้ ตราบใดที่คุณยังหายใจอยู่ คุณก็ยังชนะได้เสมอ จงใช้ลมหายใจของคุณ เป็นแรงบันดาลใจ และก้าวเดินบนเส้นทางที่คุณเลือก อย่างมั่นใจและภาคภูมิใจ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยเติมแรงให้กับคุณไม่มากก็น้อย อย่าลืมนะคะว่า ทุกวันคือโอกาสใหม่สำหรับการเติบโต แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบ ฝากกดไลค์และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ ขอบคุณที่คุณยังเชื่อในตัวเอง และเดินไปด้วยกันกับเรา